ขับทำแข่งกลับบ้านครับ
อยู่ฝั่งนู้น อยู่นู่นอยู่นู่น
จบเงาจริงว่ะบ้าน บ้านมีเลขหวยด้วย
เลขอะไรโซ่
นี่ครับเลขหวย
ไม่ร้องเพลงตัวเอง มือสั่นนะ ต้องไหน เออ โซ่ โซ่ครับ อยากถ่ายในมือถือเหมือนกัน มือสั่นมาก ถ่ายเอาไว้
ถ่ายไปทำไมวะ
แต่ว่าก่อนขับต้องคาดเข็มขัดครับ
ครับ
ป้องกันอันตรายด้วย ขาสั้น
ของมันสั่น
ขอเยี่ยม ชอบมากเลยครับรถคันนี้สีก็สวยเหมาะกับสไตล์วัยรุ่นเลยครับ ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ที่สนับสนุนและให้รางวัล แก่เราครับ
โซ่หันหน้าหน่อยครับ โซ่ลืมใส่ต่างหูใช่ป่ะ
โซ่ทะเบียนสวยป่ะ
ทอด
ทะเบียนสวยป่ะ สามแปดสองหนึ่งจ้า สามแปดสองหนึ่ง
สามแปดสองหนึ่งครับ
โซ่หาย
โซ่กล้องนี้ด้วย
โซ่
โซ่
ลงลบหน่อย
ไม่ค่อยมองปกติ โซ่พอท่าทะเบียนหน่อยพี่พี่ถ่ายเอาเลย
เสียใจด้วยค่ะ
ไม่เป็นไร
ดาวมอบใครก่อนบายก่อน มอบไบก่อนนะ เดี๋ยวโซ่ยืนรอก่อน โซ่ยืนรอ
โอ้ยเกือบ
โอ๊ย